สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายสิมาดองเด้อจ้าเด้อ ดองอียมเด้อจ้าเด้อ ดองอียมแซ่บๆ เด้อ หน่วยใหญ่ๆ งามๆ เลยพี่น้อง ยายก็สิเลือกเอาหน่วย นี่เอาหน่วยดีจังซี่เด้อจ้าเด้อ นี่ยายสิเลือก เต็มพระถาดเลยพี่น้องเอ้ย ไปขึ้นมาจากทางในเลยจ้าเด้อ ยายสิเฮ็ดดองอียม คลิปยายดองอียมให้กิน เพื่อแฟนคลับทุกผู้ทุกคนเด้อ ยายเฮ็ดหยังก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ยายสิดองอียม เอาใส่น้ำล้างก่อนเด้อจ้า ใส่น้ำล้างก่อน หน่วยแบบนี้บ่ต้องเอาพี่น้อง เอาแต่หน่วยมันหล่นแล้วมันคืออันนี้ เป็นหน่วยงามๆ อู้ย ฮ้อนแฮงอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อน บรรยากาศฮ้อนแฮง เหงื่อแตกซาๆ เลย ยายสิดองให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ยายก็บ่เคยดองจักเทื่อดอก <laughs> ยายเห็นหน่วยงาม ยายเลยดองเนาะพี่น้อง นี่ ล้างน้ำออกก่อน ก็ใส่กระปุก เอาเกลือใส่ไว้จัก 3-4 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเอาอิหยังมาใส่ อิหยังเขาเอิ้น บีน้ำตาลจ้าเนาะ อ๋อ
สวัสดีครับ ตอนนี้สิดองหมากอียมเด้อพี่น้อง
เออ ก็เถาเนาะ คิดฮะ พี่น้อง หน่วยงามๆ มัน
หน่วยหล่อๆ งามๆ
เอาหน่วยงามๆ เลือกเอาจ้าเด้อ เลือกเอาหน่วยงามๆ มัน หน่วยมัน อันนี้อย่างดีเด้เฒ่า บ่ต้องมี
โอ้ย มันก็มีแหน่มีหยังนั่นแหละเนาะ
เออ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินแบบนี้ก็แซ่บแซ่บ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง บ่ดองก็แซ่บ <laughs> เออ น้องสาว ใส่กระปุกหนึ่งเลย
ดองใบยมเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ บอกมาละลายแตกจากเลย
ยายมาแต่ปุ่น ยายเมื่อยแฮง มันฮ้อนดอดแดดเนาะเฒ่าเนาะ เออ น้ำ
ค่อยๆ เนี่ย
เอาพี่น้อง ล้าง ล้างออกจังซี่ ให้มันสะเด็ดน้ำเด้อจ้าเด้อ มันสะเด็ดน้ำจั่งว่าเอาใส่กระปุก เออ โอ้ย กระปุกไว้เด้อจ้าเด้อนี่
หลายแล้ว เต็มกระปุกเลย
ยังเก็บบ่ หน่วยน้อยๆ มันน่ะงามๆ นะ หน่วยสีเขียวๆ นี่ สุกหลาย สุกหลายมันเปื่อยเนาะพี่น้อง นี่เลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย กินใหญ่ๆ เด้อ นี่ อีสานบ้านเฮาต้องเฮ็ดจังซี่ กินจังซี่แหละจังสิแซ่บเนาะพี่น้อง <laughs> ยายก็สิพอ มาเอาเลยยายไปกินเด้อ อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยนี่ พี่น้อง อยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่ต่างประเทศ <laughs> ในบ้านนี่มีดกดกดกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ข้างใน สวนใน นี่จ้ะ
ว่าแล้วแม่
อ๋อ แล้วก็ปลุกมาเท่า มันแห้ง เอามันอันนี้แล้ว แล้วก็ปลุกมาไง สูตรยาย หมักเกลือก่อนเด้อจ้า หมักเกลือก่อน นี่ นี่ ยายก็เอามาใส่ จ้า นี่ สูตรยาย สองสามมื้อ แล้วยายสิเอาอันนี้มาใส่ เออ โอ้ เออ เนาะ สูตรยาย หมักเกลือไว้
ก็ยังนะ
โอ้ ดีเต็มเลยพี่น้อง นี่ หมักเกลือไว้ก่อน เอ้ย สูตรยาย ยายสิเฮ็ดคลิปสั้นๆ เด้อจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิปดอง <laughs> อียมไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า รักนะทุกคน บ๊ายบาย รักนะจ้า พี่น้อง <laughs>